สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เซลลพลอยร้านโหเฮงแทรกเตอร์สาขา1นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ เข้าสู่ร้านรถไถรถเกี่ยวมือ2ของคูโบต้าจังหวัดสุรินทร์นะคะค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ ลูกค้ารีวิวรถแทรกเตอร์มือ2ของคูโบต้าค่ะ รุ่น MU 4902 ตัว B คันนี้ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะค่ะเดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขายเงินสดขายเงินผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถวางดาวได้ค่ะนะคะ MU 4902 รถปี 66 คันนี้นะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นรถไถมือ 2 ของคูโบต้าค่ะนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 391 ชั่วโมงนะคะ 391 ชั่วโมง ไมล์แท้ 100%ค่ะ รถปี 66 สภาพรถเกรด A ท่านใดได้คันนี้นะคะ เอาไปใช้ต่อนะคะ ลูกค้ารับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ รับประกันเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าจัดโปรโมชั่นนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 660,000 บาทนะคะ 660,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถผ่อนดาวได้นะคะ ใช้เงินวางดาวเพียง 66,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนนานสูงสุด 6 ปี พร้อมรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านะคะ จากศูนย์คูโบต้านาน 9 เดือนนะคะ สีเดิมทุกจุดค่ะ ซีลนะคะล้อหน้าล้อหลังนะคะ ซีลทุกจุดนะคะ ไม่เคยแกะเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าเดิมมาจากโรงงานนะคะ ทุกชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็ไม่มีจุดรั่วซึมแน่นอน เนื้อยางดีสี่เส้นค่ะ เดิมมาจากรถนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย รีวิวตรงปกนะคะ สินค้ามีตัวตนนะคะ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ รองรับน้ำมันดีเซล B20 สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจัดโปรโมชั่นวางดาวเพียง 66,000 บาทนะคะ พร้อมแถมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮนะคะ กรองไฮดรอลิกกรองโซล่ากรองเครื่องนะคะไส้กรองนอกใน เช็คให้รอบคัน 200 จุดพร้อมใช้งานมากๆเลย ท่านใดได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มแน่นอน ราคาอยู่ที่ 660,000 บาทนะคะ มีส่วนลดให้นะคะ ลูกค้าสนใจซื้อสดมีส่วนลดให้ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานไถนะคะ ผานลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นผานพรวนนะคะ หรือว่าเป็นผานบุกเบิกนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ มาดูรถได้นะคะ พิกัดนะคะ ลูกค้าร้านโหเฮงแทรกเตอร์สาขา1นะคะ หรือโทรสอบถามเซลล์พลอยมาได้ค่ะ 0981047026 นะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวปักไว้ให้นะคะ ลูกค้า 0981047026 รับประกันนะคะ ลูกค้านานสูงสุด 9 เดือน ผ่อนนานสูงสุด 6 ปี สภาพรถเกรด A เลขไมล์อยู่ที่ 391 ชั่วโมง สภาพนี้มีมาไม่บ่อยนะคะ ลูกค้าสนใจมาชมรถได้ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดในการวางดาวได้นะคะ 0981047026 เซลลพลอยยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ